ตำหนิที่นักเรียนคิดว่าสำคัญ ส่วนมากที่แปลกคือรอยสักมีเจาะหูมีรอยสักมีอะไรเสื้อผ้าอะไรที่มันแปลกตามนักเรียน โอ้โห ทำไมเสือข้างหน้าดังชัดเจนเก่งจังเลยที่ครูตำรวจให้พูดซ้ำๆนี่ประจำถึงเวลานั้นเราสามารถกดหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจก็จะมาใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมนักเรียนสังเกตเครื่องหมายแบบนี้มีไหมโรงเรียนเรา เครื่องหมายอะไรอ่ะ ไปที่ส่วนมากไปเที่ยวที่ไหนห้างอะไร ห้างเม เมกะใช่ไหม
โดยจะมีหัวหน้าชุดนะครับหัวหน้าชุดก็จะเป็นผู้ควบคุมผู้ควบคุมในการเข้าระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่งนะครับเข้าระงับเหตุว่าบุคคลคลุ้มคลั่งนะครับดูสถานการณ์ว่าบุคคลคลุ้มคลั่งนั้นมีอะไรบ้างอาวุธมีดสองถ้ามันอันตรายขึ้นจากอาวุธมีดยกระดับขึ้นเป็นมีอาวุธปืนถ้ามีอาวุธปืนแรกนะครับก็จะเป็นหัวหน้าชุดนะครับอ่าก็คือร้อยตำรวจเอกอุเทนสิรินะครับรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว
หลายเคสที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุ นะครับอย่างเคสนี้เดี๋ยวเราจะลองสถานการณ์คือคนร้ายมีอาวุธมีด การที่จะเข้าไประงับเหตุเนี่ยนะครับเจ้าที่ชุดแรกมันจะมีไม้งามนะครับ มีโล่นะครับเกิดคนร้ายวิ่งเข้ามานะครับเป็นโล่เหล็กนะครับ ไม้งามก่อเหตุเนี่ยบางทีเรียกได้ว่าเป็นคนบ้านะครับเขาทนต่อความเจ็บปวดนะครับมีพลังเยอะนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ อ่าพี่ให้น้องดูนะแล้วตอนนี้ไม้งามเนี่ยเขาพัฒนามาถ้าเกิดเราล็อกเขาแล้วเนี่ยล็อกแล้วเขาไม่อยู่เนี่ยนะครับมันสามารถช็อตเป็นไฟได้อีกนะครับ อ่านี่เป็นช็อต นะ พอ คือ สมมติคนร้ายถือมีดเนี่ยนะครับตำรวจเข้าไปเกี่ยวปุ๊บเนี่ยนะครับล็อกเข้าไปนะครับกระชากแล้วมีอาวุธ แต่นี้ถ้าเขายังสู้อีกนะครับ ถ้าเขายังสู้อีกเราก็ช็อตเป็นไฟฟ้านะครับ กดตรง เดี๋ยว พี่ให้น้องๆดูเรายิงไปที่คนร้ายเนี่ย มันก็จะมีเข็มพุ่งไปสองสองขั้วขั้วบวกขั้วลบ เรายิงเข้าไปถูกตัวคนร้ายมันจะช็อตภายในห้าวิ นะครับ นะครับถ้าเปิดมาจะเห็นจุดเล็งนะครับนะครับ อ่าพอเรายิงปุ๊บเนี่ยลูกมันจะออกไปสองเส้นนะครับเป็นเข็มไปปักที่ตัวคนร้ายแล้วมันจะช็อต นะครับ เหมือนกันแล้วการทำงานเหมือนกันนะครับมันก็จะดังเหมือนเดิมนะครับห้าวิเอาที่มาที่ตัวคนร้ายแต่ถ้าเรายิงมีลูกออกไปเนี่ยมันก็จะช็อตของมันเองทำงานเลยเรายิงออกไปปั้งนึง นะครับ มันก็
กับประทัดนะครับไม่ไม่ดังมากนะครับเหมือนกับประทัด
ยิงไป
นะครับ
ทีนี้
อ่า อ่าเขาเรียกว่าโล่พลโล่ก็คือมีหน้าที่ในการป้องกัน ในชุดปฏิบัติการนะครับป้องกันกรณีถ้าเราดูนะครับ action นะครับการเข้าของคนร้ายนะครับอ่า
เอาตัวแต่ตัวไปแต่ตัวเอา
นะครับ อ่าครับ อ่าเห็นไหมครับคนร้ายไม่สามารถที่จะต่อสู้กับขืนได้นะครับเออ เดินล็อกนะครับ ถ้าสถานการณ์จริงก็คือเกี่ยวล้มเลยนะครับคนร้ายก็จะล้มนะครับ
ต้อง
คือสถานการณ์ถ้าเกิดที่เขาเข้าไปได้แค่จับทันทีเขาสะบัด ก็จะเป็นเดี๋ยวจะเป็นฉากที่กระโดดเข้าไปแล้ว
ของหน้าต่าง สุดท้ายนี่ อันนี้เป็นหัวอยู่ซ่อนเขามีอะไรในห้องมีอะไร แต่สองคนนั้นเนี่ยเราขึ้นไปก็เดินผ่าน แต่ถ้าเดินผ่านไป
สี่ สาม ไป
ต้องขยายแบบที่นักเรียนตัดไว้จะมีวิธีการขอโทษ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหรือเปล่าครับตอนนี้ขอแจ้งเหตุด่วนมีคนร้ายบุกเข้าโรงเรียนทรงวิทยายิงรรปภตอนนี้บาดเจ็บบุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วครับ
ประกาศ ขณะนี้ได้มีผู้ร้ายเข้ามาในโรงเรียน ขอให้ทุกคนทำตามแผนซักซ้อมไว้ด้วยครับ ประกาศ ขณะนี้ได้มีผู้ร้ายเข้ามาในโรงเรียนขอให้ทุกคนทำตามแผนที่ซักซ้อมไว้ด้วยครับ
ลงเลยลงเลยค่ะ ลงเลย
ใครอยู่เลยเนี่ยอย่าฆ่าเลย ฆ่าคน อย่าฆ่าเลย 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 เอ้ย ฟันดีเหลือเกิน เอ้ย เห็นคนอยู่ในหัวคนอยู่แต่ฆ่าเลยเนี่ยฮะ ไม่หลบเลย กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว
ไม่ต้องไป
ประกาศ ขณะนี้ตำรวจได้ทำการจับกุมคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว ขอให้คุณครู ทำการเรียนการสอนได้ตามปกติได้แล้วครับ ประกาศขณะนี้ตำรวจได้ทำการจับกุมคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทำการเรียนการสอนได้ตามปกติได้แล้วครับ
จัด
คุณครูพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยครับสืบเนื่องเป็นมายังไงครับ
ก็ด้วยจากสถานการณ์นะคะที่เราพบเห็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโจรผู้ร้ายเข้ามาภายในโรงเรียนซึ่งโรงเรียนก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นเป็นสำคัญนะคะจึงได้จัดกิจกรรมหนีซ่อนสู้เพื่อที่จะได้ฝึกซ้อมนักเรียนนะคะในเรื่องของการตั้งสติแล้วก็ปฏิบัติตนตามแนวทางหนีซ่อนสู้ของกรมกรมตำรวจนะคะจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยเชิญตำรวจจาก สถานีตำรวจภูธรตำบลบางแก้วและผู้นำชุมชนได้มาให้ สนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้รวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะที่มามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ในวันนี้ค่ะ